โดยกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของสาวพรว่านเฮาคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้สาวพรก็ได้ออกมาหน้าเด้อมื้อนี้สาวพรก็สิไล่ลกกาลำหน้าแล้วเด้อสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งภาพมามื้อนี้กับพี่เด้อป้าลุงก็อยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่แหละ มื้อนี้สาวพรก็ได้ลงมือลกกาเด้อ กะสวัสดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ตะกร้าตะบุ้งพี่แหละ พากันลกกาลกบุ้งแซ่ๆอยู่ ทางสาวหลวงวันหน้ากับป้ากันลูกก่อนเนาะ สบายดีเด้อ พากันลกกาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ สิลำมื้อใดนี่ ลำมื้ออื่น ลกเลยผู้จักร้อยแล้วนี่น่ะ หาก็ได้มาเดียว อ๋อเตะ กานี่ลกแต่มื้อไรสายนี่น่ะ อ๋อเนาะไอ้กานี่กับเพิ่นลกไว้วานนี่เนาะ กับสิประมาณ 70-80 มัดนี่แหละ เพิ่นพากันลกวานนี้ วานนี้สาวพรก็อยู่เฮือนมื้อนี้สาวพรออกมาหน้ามื้อนี้ ว่าสิออกมาลกกาน้ำสิเพิ่นนั่นแหละคันสิได้ลกเนาะ คันสองแผ่น้อยเพิ่นบ่แอบกะสิแล่นลกแล่นอย่างแน่เนาะ คันว่าสองแผ่น้อยเพิ่นแอบแล้วก็สิแล่นขึ้น สองแผ่น้อยเพิ่นอยู่ก็สิแล่นลงลกน้ำเพิ่นและพอได้ตื่มกันจักมัดจักไร เฮาก็สิเตรียมลกก้าไว้เนาะมื้ออื่นผู้ใดเฮาสิได้ลงมือลำ มื้อนี้ก็สิลกก้าไว้ให้มันได้หลายซะก่อน เนาะทางสะดวกวันหน้าเพิ่นก็ ปล่อยเอาไว้ไว้เตะบึ้มบึ้มอยู่ เป็นลูกสองคนเพิ่นกับป้า ทั้งสองแผ่น้อยเพิ่นก็ลินอยู่หั่นจักสิอยู่ได้สำไรได้สองแผ่น้อยก็ เอาแต่เข็มเพิ่นปิ้นว่าจะให้ก็ให้ <laughs> สาวพรกะสีลงไปลกก้าน้ำเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ ทางควายเฮาก็กินหญ้ากินตองข้างในข้างหน้าเพิ่นแหละ ถ้าออกมามื้อนี้ก็ถือว่าลุงเพิ่นไถหุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นำหน้าสาวพรกับมีคู่ให้คู่คัน ที่แต่บ่มีก้าล้ำบัดนี้ป้าตะ สาวพรก็สิลงลกก้าอำเพิ่นก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
กวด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  เออเออโตตาแรงงวยป้าลูก
สาวพรก็สิลกก้าแล้วเนาะ
เออเออ เฮ้ย อะไรคุยไปลูกไป อะไรคุยไปนะ น่าคุยนะไป
มันก็ตีแล้วนะ ไปเนี่ย
จะไป มาที่ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยขายซื้อหลักคนเถอะ
มาลกก้าเนาะสาพรกับลกก้า เธอทำเอฟ
ห้องลูกกาเป็นแค่ของคนกันเนาะ
เป็นอยู่
ฮอดยามให้ยามหน้าของชาวนาก็สิประมาณนี้เนาะป้าดุงเอ้ย
มาเด้อมาลกก้าน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
เออ
มาออกเหือออกแห้งน้ำสาพรเด้อ
เฮ้ยย่างไหมจำไม่เป๊ะ
ลกน้ำไหลคุ้ยน้ำเนาะทางเขากันเนาะ สะพอนก็สิยืนบ่ยืมเนาะ
แค่ลูกแค่ถุงก่อน แค่ถุงเหือน่ะ แค่เอาถุงเหือนะ
สะพอนยืนบ่ยืมสะพอนก็สินั่งลกเอานี่แหละ
มันจะมาเปียกไป
หลายปีแล้ว3 ปีแล้วสะพอนกัน ได้ ลกก้าลำให้ลำหน้า
แค่ให้ลูก
โอ้ยบ่แก้ลูกเปล่าเลย ว่ามันกำลังดินหาอะไรก่อนไหม เฮ็ดให้เสือเปียกด้วยเด้อ โอเคให้เสือเปียกเด้อเฮ้ย ไปใช้หมวกขึ้นไปใช้หมวกก่อนไปลูกไป
มันชอบขึ้นน้ำที่แล้วหนา
ทางสายบัวเพิ่นกะเตก้าเนาะ เตะ ได้หลายมาเติบแล้ว
ก็ได้มัดหนึ่ง
เป็นได้แล้วจังมาแล้ว
ก็ได้มัด
หาก็ได้มัดหนึ่ง เนาะทางสองแผ่นได้เพิ่นก็ลงมาดินน้ำตะกร้าน้ำเนาะ ข้าดินอยู่ห่มกันไปลูกไป อันนี้อันดกกินนี่เนาะ สามคนหาก็ได้สี่มัดเนาะ
เอิ้นทางสาพรกับลูกไว้ไว้เนาะ อันโดนเพิ่นจะได้ออกมาพ่อพี่น้องเลย เพิ่นก็เอาสองแฝดน้อยอยู่เฮือนเนาะ3 ปี 4 ปีแล้วเพิ่นบ่ได้สู่เฮ็ดเวียกนำเพิ่นค่าเอา แฝดน้อยค่าแฝดน้อยเพิ่น เกิดมานี่เนาะ
เฮ็ดก็คือว่าแหละเนาะตามแม่ลูกอ่อนนั่นแหละ
แม่น
แล่นขึ้นแล่นลงทั้งเทื่อกัน
โอ้ทางแฝดน้อยเพิ่นก็ลิ้นน้ำเซยอย่าไปย่องมัดก้าเด้อเด้อ พักก็ไปดิ้นอยู่ห่มไป โอ้มืดคนขึ้นมาเลย คึมคึมขึ้นมาค่ะพี่น้องเลย สองเพจน้อยเพิ่นกับป้าเต้อเสียนสิปักหลากคนแน่มื้อนี้ สะดวงก็เป็นมือกล้องให้สาวพรมื้อนี้เนาะ พออยู่บ่สาวพร ไปกำหนดให้เจ้าไล่20 มัดกับพ่อเริ่มเด้อ บ่ง่ายก็30 มัดก็ได้ไป
มันกล้าสะพอนงามบ่เนี่ย คือคนเนาะตะปุกอยู่เนาะ
ป้าคือคนเนาะตะปุยอยู่นี่
มันกล้าก็คือผู้เจ้าอันตะปุกตะปุกอยู่
โอ้แฝดน้อยกระดิ่ง ตึมตึมอยู่เนาะ ป้าเต้อ
ทางแม่ปุ้งเขากะลกคือกันเนาะ ว่าแม่ปุ้งที่ได้นอนนั่งอยู่กับบ่ได้นั่งบ่ได้นอนนะแม่ปุ้งน่ะ แม่ปุ้งเพิ่นแห้งลูกแห้งมันแต่กลัวเฮาอีก โอ้ เอาเบิ่งเพิ่นลกก่อน มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังออกง่ายเพิ่นว่าเวลาได้ลูกมันจังบ่ได้ยากเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกให้มันรักเฮียเด้อเวลาเกิดลูกน่ะ เฮากะ ลกก้าไว้ลำมื้ออื่นเนาะสองมื้อได้ลกวานนี่ก็ลกมื้อนี้ก็ลกอีก มื้ออื่นก็สิได้พากันลงมือลำแน่มื้ออื่นนี่ สิลำให้น้ำคุ้ยพุ่นแต่ก่อน ให้บ้าใหญ่ๆเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย จักมือได้จักสิแล้วนี่เนาะสองสามมือเพิ่นรู้จักจังสิแล้วนี่ นาสาวพรก็มีแต่ให้ใหญ่ๆแล้วพุ่น น้ำก็มีคู่คันคู่ให้เอาซื่อๆเนาะ สาวพรสิพาไปเลาะเบิ่งตะกร้าที่สาวพรว่านมื้อนั้นก่อนเด้อเนาะมันสิออกแน่ละบ่หรือว่ายังอยู่เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งก้าอันบ้านมื้อนั้นก่อนออกแต่บ่คือยัง บ้านน้ำดกน้ำอะไรได้นี่ อันนี้ก็สิเป็นเฮามาใส่ปุ๋ยมื้อนั้นเนาะให้นี่ อันเด้อันตะกร้าที่สาวพรวานมื้อนั้นน่ะเนาะ ยังบ่ได้ออกอยู่เนาะ คือหากำลังสิแตกงอก หากำลังแตกงอกป้าตะ พอดีแล้วลูกอยู่นั่นเบิดกะ ลูกอยู่นี่ต่อเลยเนาะ ให้นี่ก็ให้นี่จะเป็น ข้าวเจ้าให้นี่เนาะ ข้าวเจ้าได้จากออกแน่แล้วข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าแดง ออกงอกมาแล้วข้าวเจ้านี่กำลังเขียวน้ำแผ่นดินแผ่นหญ้าเนาะ พอดีแล้วเขาลำตัวนั้นเพื่อกับตัวนี้ ลำทางนี้ต่อ สิไปเบิ่งเขาอันตาแหกก่อนแบบเนาะ เขาแม่เพิ่นมาแหกมือวันคานนะนี่ สิลงลำไห้ลำหน้าแล้วก็แหกเขาแหก น้ำไว้ก่อนเพิ่นว่า เพิ่นแหกไว้มือวันคานน่ะเด้เนาะ มือวันอาทิตย์นี่เฮาก็ลงมือลำเลย สิพาป้าลุงไปเบิ่งเขาตาแหกเฮาเด้อ สิงามบ่เนาะแต่ละปีก็ก่อนสิลงลำหน้ากะเฮาต้องแหกไว้ก่อนเนาะ เพราะมันเป็นที่คองของ ลาวเฮาต้องแหกเข่าแหกหยังแหกให้แหกหน้าก่อนก่อนสิลงปักมือลำค่ะ นี่เด้ข้าวแหกเฮากันเนาะ ไล่เอาอันนี้ เอาสลามน้ำอืบไว้เฮาย่านงัวควายมากัดกินเนาะ เด้อหากระแหกมือวันคานนั่นเด้กำลังสิติดเนาะ เด้อ จังหน่อยก็งามใส่พุ่นใส่ปุ๋ยก็งามแต่พุ่น ทางควายเฮาก็กินหญ้าเฮาก็ให้คะนาอยู่เนาะ ให้งัวควายเล็มกินหญ้าคะนาคะนาแล้วก็จึงค่อยไถมันให้ใหญ่ๆนี่แหละสะพรที่ลงมือลำมืออื่นนี่ นะสิเป็นหน้ารองเนาะ ลำหน้ารองแล้วไปก็จังค่อยลำหน้านู้น กลับมาทาง ป้ากับสะดวกเพิ่นกันเล่นลูกก้าอยู่เนาะ น้องโตโต้เพิ่นก็มานำเลย โดยสบายดี
สบายดี
โดยเจ้าถือยังดูกันนะ เดี๋ยวทิมตอกมากล้าได้ดูเอ้ยสะดวกให้เลย โอ้ยันแม่ให้ก็เล่นคุณไปเลย เด้อ คุณก็สิไปเถียงหน้าสะพอนเด้อ อันนี้ก็ยังโลกก้างงมอยู่เนาะ โอ้ยสาวพรก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรในเด้อเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปสบายดีสบายดีและสวัสดี พบพ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย